สวัสดีค่ะ มาหาอันผู้บ่าวนอนนานะคะ
เออครับผมมาไหน
อันนี้สร้างใหม่บ่ค่ะ
แมนครับแมน
แต่เก่าบ่าวนอนนาเพิ่นรอกว่านี้อยู่จักหน่อยอยู่ค่ะบ่แม่นบ่ค่ะ
โอ้ยขี้ลายมาแต่ใด
อืม อันนี้เพิ่นก็รออยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนชุดนะจ้า
เฮ็ดเวียก
เถียงกันอยู่ในรถนึกว่าผู้ใดนะคะแต่บ่าวนอนนาดูดูตัวค่ะ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก ว่าไงน้องขึ้นมาเสา
เอากะยังต้องของส่งบ่พอค่ะ ลูกค้าสั่งเพิ่มอยู่ก็เลยสิมาเอาเพิ่มอีกอยู่ค่ะ
โอ้ยขายดีเว้ย
เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนค่ะ เดี๋ยวจั่งคุยกับเพิ่นเนาะ อยู่ในรถบักโดนนึงหลงนึกว่าบ่แม่น สวัสดีค่ะ หญิงแสงทองฟินแลนด์ค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะ ออกมาส่งของให้พี่น้องค่ะ แล้วก็ไปเอาของเพิ่มอีกแล้วนะคะ กิจกรรมอ่ากิจกรรม กิจวัตรนะคะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ เขาเขาออกออกบ้านหินเหล็กไฟอยู่นี่ละค่ะคันว่าซ้อมเต้นกับไปเอาของค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็มากับ อ่า สวัสดีครับหน่อยจ้า
สวัสดีครับ โอ้โห
<laughs>
ยังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเซ็ตผมเลยโอ
จะแต่งหน้าอะไรผู้ชายเขาแต่งหน้ากันด้วยเหรอ
้ นี่ดูตาหน้ายังง่วงอยู่เลย
ผู้ชายเขาไม่แต่งหน้ากันนะคะ
อืม
นะคะ พี่น้องจ้าวันนี้กะ
ขับรถเดี๋ยวจะยกมือไหว้ยังไง
มาค่ะวันนี้กะลืมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> คือถือกล่องกับว่าได้สวัสดีนะคะ
ปล่อยมือสวัสดีไหมสวัสดีครับ
แบบว่าอันน้องหญิงกะตั้งเทือมือเดียวสีเพิ่นกะว่าบ่ควรนะคะแบบว่าบ่ควรหลายนะคะ แต่ว่าไม่ผู้ทายให้นะคะ มันกับมือถือกล่องค่ะแบบว่าได้แก้ตัวแต่ดังใดนะคะ แต่ว่าอธิบายให้ฟังนะคะกะเข้าใจวัฒนธรรมไทยนะคะเขาก็จะบอกว่าให้ยกมือประกบไหว้กันสวยๆแล้วสั่นค่ะก็อยากเฮ็ดจังสั่นละค่ะ ไม่เป็นไรเนาะไม่ดราม่ากันนะคะ จากมื้อนี้น้องหญิงกะ จะไปที่เริงนกทานะคะแล้วก็แวะไปเอาของอยู่บ้าน อ่าออฟฟิศหมอลำแพรวพราวก่อนนะคะออฟฟิศพยาบาลกับออฟฟิศ อ่าบอสแพรวก่อนนะคะมื้อนี้ก็ซอยเพิ่นทำธุรกิจนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของเพิ่นเรียบร้อยนะคะน้องหญิงเป็นตัวแทนกาแฟเต็มโตแล้วจ้ากับ ดีท็อกกาแฟโกโก้นะคะ ตอนแรกเริ่มจากใส่แป้งก่อน ใส่แป้งแล้วสวยแล้วโอเคกับเปิดตัวแทนละกะ อ่า ใช้มาร์กด้วย เพราะว่าเราต้องนอนดึกนอนดื่นนะคะหน้าแห้งนะบ่สดใสก็ต้องใส่มาร์กพร้อมแล้วก็ล่าสุด มีคนทักว่าอ้วน แต่ว่าอันเหตุผลหนึ่งที่ได้ว่าเป็นตัวแทนกันย้อนว่าพี่น้อง เอฟ ซี ล่ะค่ะเพิ่นอ่าคอมเมนต์นะคะ ช่วยเตือนสตินิดนึงว่า น้องหญิงคะลดแน่ว่าสันลดขาแน่ลดแขนแน่ต้นขาแน่ว่าสันน้องหญิงก็เลยว่า กับแม่นความเพิ่นล่ะค่ะก็เลยเริ่มกินนะคะ โดยเฉพาะเมื่อนั้นแวะไปหาป้าอูแฮงเห็นป้าอูหุ่นดีนะคะ ก็เลยแบบ กินละค่ะ ก็เลยต้องกินพอรีบกินแล้วแบบ เฮ้ มันโอเคนะ ก็เลยเปิดรถค่ะบ่คิดโดนค่ะ ของดีไม่คิดนานนะจ๊ะ อันเห็นเห็นอยู่ว่ามันแตกต่างนะน้องหญิงก็เลยแบบว่า อยากจะมาเป็นตัวแทนขายเลยดีกว่านะคะก็ขอบคุณยอดขายนะคะ ยอดขายยอดมันจำเป็นต้องครั้งเดียวอีหลีขอบคุณยอดขายอ่า พี พี เอฟ ซี นะคะแล้วก็อ่าทุกท่านนะคะ ที่เพิ่นบางท่านเพิ่นก็กินอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็อยากอุดหนุนน้องหญิงสนับสนุนน้องหญิงนะคะก็ขอบคุณหลายๆนะคะน้องหญิงก็เพิ่มรายได้นะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นตัวแทนนะคะซอยพยาบาลกับบอดแพ้วเพิ่นขายนะจ๊ะ ก็ซอยกันนะคะก็ได้ทั้งบอสได้ทั้งข้าวหอมก็โอเค <laughs> ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะคะ ที่สนับสนุนจ้ะก็มีออเดอร์ทุกวันนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะซื้อไปกินแล้วก็หุ่นดีหนาใสกันทุกคนนะคะ เพราะว่าถ้าเขาขับถ่ายดีนะคะเผาผลาญดีหน้าตามันก็สดใสสิวบ่ขึ้นนะพี่น้องมันก็เกี่ยวกับหน้าตาพร้อมนะคะบ่แม่นว่าแค่รูปร่างที่เปลี่ยนไปนะคะหน้าตาเฮาก็เปลี่ยนไปดูสดใสขึ้นหน้าใสเพราะว่า บางคนนี่บ่ทายบ่หยังสิค่ะ มันก็จะ สิวขึ้นนะคะ อุดตันนะคะลำไส้อุดตันนี่ส่งผลออกมาทางใบหน้าทางอารมณ์ได้คือกันเด้จ้ะพี่น้องมันเกี่ยวกันนะคะบ่แม่นบ่เกี่ยวนะคะ เกี่ยวกันมากๆเลยล่ะ นะคะ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปออฟฟิศแล้วนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็แวะเข้าไปแล้วก็สิไปส่งของจ้ะ ไปรอค่ะ ไปรอชมแล้วนะคะบ้านพักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะพี่น้อง ฝนตกลินๆนะคะยี่ๆ ช่วงนี้มาดูค่ะ มาดูแห้งเพราะว่าต้องขอบคุณหลายๆออเดอร์เพิ่นหลายๆก็มาเอาของอยู่เรื่อยๆเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ นี่นะคะกะมาทำธุระนะคะ เอาของไปส่งค่ะ แล้วก็ อ่า แวะสิแวะไปหาหนูเคสด้วยค่ะ ว่ารอบที่ยี่สิบเอ็ดนี้สิเต้นนำบ่นะคะ เดี๋ยวว่าทำธุระเสร็จแล้วก็สิไปหาหนูเคสบนบ้านอีกทีหนึ่งนะคะ นั่งขาสร้างเพิ่นค่ะ ซ่อมประตูค่ะ นึกว่าผู้ใดนะคะ จอดรถตั้งโดนบ่กล้าเข้าไปหาเพิ่นนะคะ ผู้บ่าวนอนนานะคะ หรือว่าแอดมินของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองนะคะก็มาหาเพิ่นอยู่เรื่อยกวนเพิ่นอยู่เรื่อยค่ะ ส่งของส่งหยังถามวิธีการศึกษากับเพิ่นค่ะ เพราะเจ้าของงงๆเงินๆนะคะ แพ็คของมื้อวานก็แพ็คเอง <laughs> แพ็คจนว่าค่ำมืดค่ะก็บ่แล้วเพราะว่าด้วยความช้านะคะบ่ชินปานใดนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าเข้าที่เข้าทางก็จะจัดการเองแล้วก็รีบส่งให้ทันทีนะคะ ลาไปเบิ่งบรรยากาศเรื่อยๆค่ะ ว่าน้องหญิง อ่ามื้อนี้สิไปเฮ็ดหยังแหน่นะคะสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ มาหาอันผู้บ่าวนอนนานะคะ
เออครับผมมาจั่งใด
อันนี้สร้างใหม่บ่ค่ะ
แม่นครับแม่น
แต่เก่าบ่าวนอนนาเพิ่นรอกว่านี้อยู่จักหน่อยอยู่ค่ะ บ่แม่นบ่คะ
โอ้ยขี้ร้ายมาแต่ใด
อืม อันนี้เพิ่นก็รออยู่ค่ะ แต่ว่าเพิ่นเปลี่ยนชุดนะจ๊ะ เถียงกันอยู่ในรถนึกว่าผู้ใดนะคะแต่บ่าวนอนนา
เฮ็ดเวียก เฮ็ดเวียกเฮ็ดเวียก
ดูดูตัวค่ะ
ว่าไงน้องขึ้นมาเถอะ
เอากะยังต้องของส่งบ่พอค่ะลูกค้าสั่งเพิ่มอยู่ก็เลยสิมาเอาเพิ่มอีกอยู่ค่ะ
โอ้ยขายดีเลย
เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเวียกก่อนค่ะ เดี๋ยวจั่งคุยกับเพิ่นเนาะ อยู่ในรถบักโดนนึงหลงนึกว่าบ่แม่น โอเคค่ะ พี่น้องมุ่งหน้าไปอำเภอเริงนกทานะคะ มื้อนี้ไปส่งของค่ะ เพราะว่า อ่าของมันยังบ่ทันได้ส่งตั้งแต่เมื่อวานนะคะย้านเพิ่นท่าโดนมื้อนี้ก็ไปส่งถึงที่เลยนะคะ เคอรี่ค่ะ ไปเจอกันอำเภอเริงนกทาจ้า หลังจากคิดโดนๆได้อันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง สุดท้ายก็ข้าวผัดจ้า ค่ะพี่น้องคะก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ เพราะว่าส่งของเรียบร้อยแล้วยังเคลียร์ของเรียบร้อยกินข้าวก็เรียบร้อยค่ะหิวข้าวหลายก็แวะก่อนนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะกำลังกลับบ้านแล้วนะคะบ่มีหยังหลายค่ะคลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก็สิเบิดมื้อแล้วเด้ค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อถ้าเรามีเวียกให้เรามีงานนี่ค่ะคราวเดียวมันก็ค่ำแล้วค่ะคราวเดียวก็นอนแล้วค่ะคราวเดียวก็ตื่นแล้วค่ะ แต่คันอยู่ซื่อๆนี่ค่ะ มันแต่ละมื้อแต่ละวันผ่านไปช้าช้าค่ะ พี่น้อง อันนี้เฮ็ดอิหยังก็คราวเดียวค่ะคราวเดียวคือจั่งเราก็ตื่น ตอนนี้สิมืดอีกแล้วค่ะอีหลีเดะจ้ะเราคือจั่งเราก็ตื่นหรือเราตื่นสายบ่จ้ะ ก็เลยมันก็เลยค่ำเร็วบ่รึหรือจั่งใดน่าจะอย่างที่สองเนาะ แล้วก็มีเวียกก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะมีเวียกมีงานมีการเฮ็ดก็จะประมาณนี้แหละค่ะคราวๆเดียวก็ค่ำแล้วนะคะก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องเว้าไปก็วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะจ้ะไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็เข้าบ้านพักเข้าออฟฟิศแล้วก็ส่งของแล้วก็กลับบ้านค่ะค่ำพอดีจ้าอ่าสวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดติดตามเพจ Ying แสงทองฟินแลนด์นำเด้อจ้า